ผู้ค้าในจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ค้าได้มีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลขายปลีกเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทค่ะ ซึ่งการประกาศให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมก็จะส่งผลกระทบกับยี่ปัว เพราะว่าได้สต็อกของเอาไว้แล้ว หากขายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทก็ขาดทุนค่ะ
เมื่อรัฐบาลมากำหนดราคาให้ขาย ยี่สิบสี่ บาท ซึ่งผมขายได้วันหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ด ลูก อย่างกอกนะครับ อย่างกอกไม่เกี่ยวกับอย่าง ห้าสิบ โล มันก็ทำให้เกิดผลกระทบ เพราะว่าอะไร เราต้องตุนวันต่อวัน สมมติว่าตุนวันนี้เพื่อขายพรุ่งนี้ ทีนี้วันนี้ผมสั่งมาแล้ว ยี่สิบหกบาทหกสิบตังค์ โอเค ลงลงได้ แต่ใครจะการันตีว่าจะมีน้ำตาลให้ผม
เจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดตากและศุลกากรประจำด่านศุลกากรแม่สอดจังหวัดตากเข้มงวดกับการส่งออกและก็จำหน่ายน้ำตาลตามแนวชายแดนไทยเมียนมาโดยเฉพาะบริเวณด่านพรมแดนที่เป็นช่องทางส่งออกนำเข้าสินค้าและท่าข้ามทางธรรมชาติค่ะโดยนายวรวุฒิมานาชีพนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากก็ระบุว่าได้มีการกำชับเรื่องของการขายน้ำตาลทรายว่าไม่ให้เกินราคาที่กำหนดเพราะว่าเป็นสินค้าควบคุมขณะเดียวกันก็คุมเข้มป้องกันการลักลอบส่งน้ำตาลไปขายในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่ามีราคาที่แพงกว่าไทยค่ะ ซึ่งที่ผ่านซึ่งที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วแม่ค้าในตลาดสีเพนก็ยอมรับว่าหาซื้อน้ำตาลได้ยากขึ้นค่ะโดยสั่งซื้อได้เพียงครั้งละหนึ่งกระสอบเพื่อนำมาขายปลีกรวมถึงราคาขายปลีกน้ำตาลเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทในหนึ่งสัปดาห์แต่ก็ยังไม่พบว่ามีการกว้านซื้อน้ำตาลหรือว่านำเข้าน้ำตาลจากกัมพูชาค่ะ ขณะที่นายมนตรีคำพลนายกสมาคมเกษตรกรชายแดนบุรพาเปิดเผยว่าวันนี้ตัวแทนสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วประเทศก็จะเดินทางเข้าไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการปรับราคาน้ำตาลอีกสี่บาทตามมติของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลแต่การที่กระทรวงพาณิชย์นั้นประกาศให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมก็จะส่งผลให้น้ำตาลในประเทศนั้นขาดตลาดเพราะว่าผู้ประกอบการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำตาลในกระบวนการผลิตอย่างเช่นบริษัทเครื่องดื่มก็หันมาลดต้นทุนค่ะโดยการแย่งซื้อน้ำตาลสำหรับบริโภคไปใช้เพราะว่าราคาถูกกว่าก็ทำให้น้ำตาลนั้นเหลือน้อยลงถ้าปรับราคาก็จะอยู่ในราคาใกล้เคียงกับราคาน้ำตาลที่มีการลอยตัวในตลาดโลกค่ะ ด้านเจ้าของร้านทำขนมและเบเกอรี่ในอำเภอเมืองมหาสารคามต้องใช้น้ำตาลทรายเป็นวัตถุดิบในการทำขนม เดือนละ สี่สิบ กิโลกรัมหรือว่าเดือนละกว่า หนึ่งพัน กว่าบาทค่ะซึ่งหากมีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตของร้านอย่างแน่นอน ขณะที่นางสาวอมรัตน์ชูระน้อยพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามก็ระบุว่าหลังมีการประกาศให้น้ำตาลเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมก็ได้มีความเพิ่มความเข้มงวดในการออกตรวจร้านค้าปลีกแล้วก็ร้านค้าส่งในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ราคาน้ำตาลค้าปลีกและส่งในจังหวัดมหาสารคามก็ยังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดค่ะ